สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของตัว GTX มาให้ดูนะครับเป็น 1080 นะครับอาการเสียของเขาก็คือเปิดไม่ติดนะครับหรือว่าเปิดไปแล้วก็เงียบแต่พัดลมก็หมุนปกตินะครับอาการเสียของเขาเนี่ยจากที่เรารื้อการ์ดจอออกมานะครับก็คือจะมี1คอยนะครับที่มันไหม้อยู่นะครับเห็นไหมครับ3คอยเนี้ย เห็นไหมครับมันจะมีสีอะไรที่มันแตกต่างคือไหม้ค่อนข้างจะมากนะครับก็คือมีคอยนี้เห็นไหมครับไหม้แบบเกรียมเลยเห็นไหม คอยนี้นะครับเป็นคอย 1.8 โวลต์นะครับคือเป็นคอยที่เอาไว้เลี้ยงขา BIOS ก็คือขา BIOS ของตัวการ์ดจอตัวนี้เนี่ยครับคือตัวนี้เลย ก็คือข้ามฟากนะครับจากตรงนี้มาตรงนี้นะครับ ถ้าถามว่าเรารู้ได้ยังไงนะครับเราก็ใช้มิเตอร์จิ้มไงครับก็ขาไฟเลี้ยงของขา BIOS เนี่ยก็จะเป็นขา8นะครับขา8ก่อนที่เราจะเช็คแบบนั้นนะครับเราก็ต้องเช็คที่คอยนี้ก่อนนะครับว่าคอยของเขาเนี่ยลงกาวหรือว่าติด เป็นเขาเรียกว่าติดโครงหรือติดกาวนิวตันอะไรประมาณนี้ครับก็คือตัวเนี้ย ไม่ติดเห็นไหมครับมันก็จะมีค่าโอห์มอะไรประมาณนี้ก็คือแสดงว่าตัวนี้ไม่ ชุดไฟชุดนี้ก็คือไม่ช็อตนะครับแต่เราอยากรู้ว่าทำไมคอยตัวนี้มันถึงไหม้สนิทนะครับเรายังไม่รู้ว่าเป็นถ้าเกิดว่าใครแกะมาเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่ามันเป็นคอยของไฟชุดไหนก็ตัวนี้ก็คือเราสันนิษฐานว่าถ้าเกิดเราทำบ่อยเนี่ยเราจะรู้นะว่าคอยตัวนี้เป็นคอยไฟเลี้ยงของขา BIOS รู้ได้ยังไงก็เอามิเตอร์ตั้งเลยนะครับตั้งตริดนะครับแล้วก็จี้ที่ตัวนี้แล้วก็มาจี้ที่ขา8นะครับ ถ้าเป็นขาเดียวกันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับมันจะถึงกันก็เป็นแบบนี้แหละเห็นไหมครับเป็นแบบนี้เลยคือถึงกันนะครับก็แสดงว่า ตัวคอยของเขาเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะไหม้หรือว่าขดลวดในคอยเนี่ยอาจจะไหม้ก็เป็นไปได้นะครับซึ่งตอนนี้เราไม่รู้นะครับว่ามันไหม้จริงหรือเปล่านะครับแต่มันจะมีอะไรที่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟกับไฟนะครับก็คือ ตัวนี้นะครับอันนี้ เป็นวงจรของตัว IC นะครับถ้าเกิดว่า IC ตัวนี้มันโดน hot air หรือโดน hot air ความร้อนสูงเนี่ยไอตัวนี้ครับมันก็จะเสียนะครับแล้วตัวนี้เป็นอะไรที่เสียค่อนข้างง่ายนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคอยไหม้แบบนี้เราจากที่เราใช้มิเตอร์เช็คใช่ไหมครับก็คือมันไม่ช็อตเนาะเราก็จะทำการถอดคอยตัวนี้ออกนะครับโดยการใช้หัวแรงหรือว่า hot air ครับเรามาลองดูกันเดี๋ยวเราก็จะหาคอยในลักษณะแบบนี้มาเปลี่ยนนะครับซึ่งคอยเนี้ยมันไหม้นะครับเวลาเราเสียบเข้าไปใน riser เนี่ยกลิ่นเหม็นเขาเรียกว่ากลิ่นเหม็นไหม้มันออกนะครับและทำให้การ์ดจอเปิดไม่ติดนะครับเป็นไปได้นะครับเพราะว่ามันเป็นไฟพื้นฐานของวงจรก็คือ 1.8 โวลต์นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะมาเอาชุดนี้ออกกันโดยการใช้หัวแรงก่อนนะครับถ้าเกิดว่าหัวแรงไม่อ่อนเราค่อยใช้ hot air นะครับ เราไม่ค่อยอยากใช้เขาเรียกว่าใช้ความร้อนสูงเนาะเพราะว่าผมกลัว IC ตัวนี้มันชอบเสียนะครับมันไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่นะครับ โอเคเรามาลองดูก่อนว่าจะได้ไหม ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเอาออกง่ายๆแล้วก็มันต้องมีตะกั่วด้วยนะครับ ถ้าไม่มีตะกั่วนี่มันจะเอาอะไรออกค่อนข้างยากเนาะโอเคเราต้องมีตะกั่วมาช่วยละลายนิดนึง แล้วเราก็จะค่อยๆอัดมันออก หรือว่าจะใช้ hot air เลยก็ได้นะครับ แต่ผมว่าผมถนัดแบบนี้มากกว่านะครับ เห็นไหมครับ แล้วเราก็เสี่ยงไม่ต้องไปเสี่ยงกับอะไรตัวอื่นที่มันจะทำให้เสียด้วยนะครับโอเค แต่คอยตัวนี้ยังไงก็ต้องเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันไหม้ไปแล้วครับ เขาเรียกว่าวงจรมันไหม้ไปแล้ว เราเลยต้องเปลี่ยนมัน จะออกยากนิดนึงนะครับ แถบนี้มันมีใกล้ๆกับตัวอะไหล่นะครับ มันก็จะออกยากนิดนึง โอเค ออกละ เดี๋ยวเราก็ต้องหาจากตัว เขาเรียกว่าหาจากวงจรหรือหาจากตัวการ์ดอะไหล่นะครับ คือมาใส่นะครับ ขดลวดเนี้ยก็คือสีมันเปลี่ยนเลยนะครับ คือไหม้เนี่ยมันไหม้แน่นอนนะครับ แต่มันไหม้ขนาดไหนนั่นก็อีกทีนึง เราไม่รู้ว่า ปลายทางของเขาเนี่ยมันอันนี้เราตีนะครับ พอเราเคาะตะกั่วออกอาจจะเห็นมีเสียงดังเป๊กๆนะครับ ไม่ได้ทุบนะครับ เป็นเสียงหัวแรงที่จากเราเคาะจาก ฐานตะกั่วนั่นเองนะครับ คือว่าเราต้องการสลัดตะกั่วให้มันออกนะครับ โอเค เสียงก็อาจจะแรง เดี๋ยวเราก็จะทำความสะอาดก่อนนะครับ การที่คอยมันไหม้นะครับ มันก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวคอยมันเองก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดมาจากปลายทางก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยเราก็ต้องเปลี่ยนมันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำอย่างอื่นนะค่อนข้างจะสำคัญเนาะสำคัญหรือเปล่าไม่รู้ น่าจะสำคัญแหละ <laughs> เราก็ทำความสะอาดบอร์ดนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ต้องใช้มิเตอร์เช็คก่อนนะครับ ดูซิว่า มันมีชุดลงโครงหรือว่า ground ช็อตอะไรหรือเปล่านะครับ ซึ่งอะไรที่มันเป็นสาเหตุที่ทำให้ตัวคอยมันไหม้นะครับ หรือว่ามันอาจจะใช้ run จนร้อนแล้วช็อตตัวเองก็เป็นไปได้นะเนี่ยตอนนี้ไม่มีช็อตเนาะ โอเค แต่ถ้าเกิดเสียบไปเลยนะครับ บอกเลยนะครับกลิ่นเหม็นไหม้อึบเลยนะ มันเหมือนอะไรไม่ไหม้ครับปลาไหม้อะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องหาคอยจากบอร์ดอะไรนะครับ ที่เป็นไฟชุดที่ประมาณใกล้เคียงกันนะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังหาก่อน ตอนนี้เราก็ได้คอยมาแล้วครับ ก็คือเป็นคอยของไฟชุด 1.8 โวลต์เหมือนกันนะครับ ดูซิว่ามันจะสามารถได้ไหมโอเค เรามาลองบัดกรีกันเดี๋ยวเราจะได้มา test ไปพร้อมๆกันนะครับว่า มันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับ เผื่อว่าเคสนี้นะครับ เกิดว่าใครเคยเจอที่เป็นอาการขดลวดไหมขดลวดสีแปลกๆนะครับ จะได้ลองเปลี่ยนแบบได้สบายใจนะครับ ว่ามันเปลี่ยนได้เนาะคนที่เป็นก็เป็นอยู่แล้วนะครับ คนที่เขาไม่เป็นนี่เขาอาจจะไม่รู้นะครับ ว่ามันทำได้หรือเปล่านะครับถ้าคนที่เป็นดูแล้ว ก็ปิดไปเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเราเป็นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องสอนต่อนะครับอันนี้ก็อาจจะเหมาะกับคนที่เพิ่งจะเริ่มศึกษาหรือว่าอยากจะลองหัดซ่อมดูนะครับเผื่อว่าเอาไว้เป็นแนวทางในการวิเคราะห์งานก็ได้นะครับ หรือวิเคราะห์อาการเสียก็ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้สโคปงานให้มัน แคบขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราก็จะมาเทสกันนะครับ ว่ามันได้เปล่านะครับ อันนี้ก็คือสีที่มันไหม้ผมล้างนิดนึง มันไหม้ขนาดไหนก็เพื่อนๆก็ดูเอาแล้วกันกระเด็นไปไหนแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมครับ สีของเขาเนี่ยค่อนข้างจะเปลี่ยนเนาะ กล้องเห็นเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ ไหม้เลยนะฮะ โอเค เบื้องต้นนะครับ เราก็จะทำความสะอาดตัวบอร์ดก่อนนะครับ เพื่อเราจะได้ใช้มิเตอร์วัดนะครับ ว่า มันไปถึงกันหรือเปล่า หรือว่าคอยตัวนี้ขาดในหรือเปล่า เราก็ไม่รู้นะครับเราก็จะมาเช็คไปพร้อมๆกัน โอเค เบื้องต้นก็ต้องหามิเตอร์ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเช็ค อันนี้เป็นงานแบบ basic เลยเนาะโอเค เราเช็คก่อนนะครับว่าเนี่ยครับ เช็คที่ตัวขา8นะครับ แล้วเราจะไปจิ้มที่คอยว่าถึงไหม ถ้าถึงมันก็จะดังตี๊ดหรือขึ้นเป็นศูนย์นั่นเองนะครับ แสดงว่าถึงกันนะครับ ขดลวดอันนี้ไม่ขาดแสดงว่าใช้ได้นะ เพราะเราจิ้มทั้งสองทางเลย จิ้มแบบนี้ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะนี่น่าจะเป็นพวก 12 โวลต์หรือเปล่า12 โวลต์นะครับ ชุดนี้ถ้ามี R แบบนี้ยังไงก็ 12 โวลต์นะครับ อันนี้ก็น่าอาจจะเป็นคอย 5 โวลต์นั่นเอง โอเค ก็เบื้องต้นนะครับ ผมก็จะต่อเข้ากับ riser ดูซิว่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ว่ามันมีลงโครงหรือเปล่า เพื่อความมั่นใจเนาะ ไม่มีนะครับ ไม่มี อันนี้ค่าโอห์มอยู่นะครับ แรมจะมีค่าโอห์มประมาณนี้แหละ ตั้งแต่ 20 ถึง 50 60 80 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็ปกตินั่นแหละครับ โอเค ฟิวไม่ขาดนะครับ ไอ้ที่มันผิดปกติก็คือที่คอยมันไหม้นะครับ เวลาคอยมันไหม้นะครับ มันจะทำให้คอมเนี่ย ไม่จ่าย มันอาจจะ <laughs> ช็อตลงโครงหรืออะไรก็ได้ มีความร้อนจัดหรือไม่ดันไฟอะไรก็แล้วแต่นะครับ เดี๋ยวเรามา test กัน ก่อนหน้านี้คือ test นานไม่ได้นะครับ test นานนี้คอยไหม้มากนะครับ กลิ่นเหม็นไหม้ออกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา test กัน ถ้าเกิดว่าเราวัดไฟออกก็คือภารกิจนี้ <laughs> เสร็จสิ้นนะครับ คือเป็นขั้นตอนการเปลี่ยนคอย คืออาจจะไม่มีสาระสำคัญเลยเนาะ โอเค คอยไหม้เป็นแบบไหนเนี่ย โอเค ก็เป็นแบบนี้แหละครับ โอเค เดี๋ยวผมลองเปิดก่อนแล้วกัน ดูซิว่าจะมีควันออกไหม เราจับนะครับ ตอนแรกที่เราจับเนี่ยครับ ตรงนี้มันมีความร้อนนะครับ ก็อุ่นๆนิดๆไม่ถึงร้อนนะครับ จับชิป ก็ ร้อนอยู่นะครับ ถ้าร้อนอยู่แบบนี้นะครับ ผมขอวัดไฟนิดนึงครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันวัดไม่ออกเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำการถ่ายคลิปไว้ให้ดูก่อนเนาะ โอเค ไม่เป็นไร ถ้าการ์ดจอดีคงไม่มาอยู่กับเรานะครับ แสดงว่าไฟออกแล้วครับ 1.8 โวลต์ออก ที่ 12 โวลต์ อันนี้ที่เราบอกว่าเป็น 5 โวลต์ 5 โวลต์หรือเปล่าไม่รู้ 5 โวลต์จริงๆนะครับ แสดงว่าไฟออกแล้ว ไฟแรมออกไหมครับ ไฟแรมออก ไฟ GPU ออก โอเค แสดงว่า mission นี้ภารกิจนี้เสร็จลุล่วงนะครับ คือการเปลี่ยนคอยนั่นเอง เดี๋ยวผมขอลองต่อภาพก่อน อาการเหมือนง่ายมากเลยใช่ไหมครับ โอเค ถ้าเกิดว่าเราไล่ระบบไฟเป็นนะครับ เราสังเกตได้นะครับ มันก็จะง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เรารื้อมาแล้วเราซ่อมไม่เป็น มันจะยากนะครับ มันเขาเรียกว่ามันอยู่ที่ว่ามันง่ายสำหรับใครและมันยากสำหรับใครนั่นเองแล้วก็เกิดว่าง่ายสำหรับคนที่ทำบ่อยๆ มันก็ง่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอคนที่เขาไม่เคยทำเนี่ย มันก็ยากนะครับ มันอยู่ที่ว่างานตัวนี้อยู่กับใครนั่นเองนะครับ โอเค ตอนนี้ก็คือภาพไม่ออกนะ ผมไม่รู้ว่าชิปมันเสียไปด้วยหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไฟ 1.8 โวลต์เนี่ย มันก็กระทบกระเทือนถึงชิปด้วยนะครับ จากที่เราเคยทำมานะครับ ถ้าเกิดว่า 1.8 โวลต์ช็อตที่ไรนะครับ ชิปมันจะไปนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่า ตัวนี้ <laughs> ชิปมันยังอยู่ดีหรือเปล่าครับ เบื้องต้นเราก็ต้อง test ดูก่อนนะครับ โอเค ดูสิ ขอให้ภาพออกนะครับ ถ้าภาพออกก็จบภารกิจเรานะครับผม โอเค mission เสร็จสิ้นนะครับ ก็คือเปิดติดขึ้นภาพนะครับผม โอเค เราเปลี่ยนมุมกล้องนะครับ เพื่อว่าให้เพื่อนๆเห็นนะครับตอนนี้เราจะเปิดสวิตช์แล้วครับ เห็นไหมครับ จากคอยที่เราเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้มันง่ายสำหรับคนที่เคยทำบ่อยๆนะครับ แต่มันอาจจะยากสำหรับคนที่ไม่เคยทำนะครับ อาจจะไม่เคยสังเกตเห็นนะครับว่าเห็นไหมครับ ติด ขึ้นปกตินะครับ ก็คือการ์ดจอตัวนี้ก็คือเสร็จสมบูรณ์นะครับ เสร็จสมบูรณ์ที่เหลือก็อยู่ในขั้นตอนการ test นะครับผม โอเค เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยก็คือการ์ดจอของเพื่อนๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแกะมาแล้วเนี่ยเราเห็นถ้าเกิดว่าเราเห็นอะไรที่มันค่อนข้างแตกต่างเราสังเกตได้นะครับ เราก็ลองรื้อเปลี่ยนได้นะครับ แต่การที่จะรื้อเปลี่ยนแบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าอึกอักไปเปลี่ยนนะครับ ไม่ใช่นะครับ เราต้องวัด scope ไฟทั้งหมดก่อน คือเราต้อง ไล่ไฟทั้งหมดก่อนนะครับ ว่า มันวัดแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันร้อนเนี่ยมันอาจจะเขาเรียกว่าขดลวดมันอาจจะไหม้แบบนี้นะครับคือเดี๋ยวเราให้ดูอีกทีหนึ่ง ครับ เนี่ยครับถ้าเรามาดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ สีมันเปลี่ยนเห็นไหมครับ สีมันเปลี่ยนเลยเนี่ย เห็นไหมครับ สีมันเปลี่ยน อาจจะมองไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ scope งานหรือว่าเรารู้ว่าไล่วงจรยังไงเนี่ยมันก็จะทำให้เรามองภาพรวมได้ง่ายขึ้น เช่น เรารู้แล้วว่าชุดนี้เป็นคอยของขาที่เอามาเลี้ยงขา BIOS นะครับ แล้ว ใช้มิเตอร์จิ้มนะครับก็คือไม่ช็อตนะครับพอมันจิ้มแล้วไม่ช็อตนะครับก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าวงจรของ 1.8 โวลต์เนี่ยน่าจะไม่ได้เสียนะครับแต่ที่เสียจริงๆเลยก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับมันอาจจะมีการขดลวดของเขาเนี่ยอาจจะมีการพาดถึงกันหรืออาจจะเขาเรียกว่าอาจจะ leak หรืออาจจะช็อตกันแล้วแต่นะผมก็ใครรู้ก็เม้นมาสอนได้นะครับคือ เพราะอะไรคอยมันถึงไหม้ตัวเองนะครับเลยทำให้ตัวพอคอยมันไหม้นะครับมันทำให้ไฟของจุด 1.8 โวลต์เนี่ยพอไม่ออกนะครับพอ 1.8 โวลต์ไม่ออกนะครับไฟทั้งระบบมันจะไม่ออกนะครับก็คือไฟสำคัญเลยก็คือจะมี 1.8 โวลต์กับ 5 โวลต์นี่สำคัญนะครับถ้า 1.8 โวลต์กับ 5 โวลต์ไม่ออกนะครับ2ชุดเนี้ยทั้งบอร์ดก็คือจะไม่ทำงานนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับเกิดว่า2ชุดนี้ไฟหายไม่มีทางทำงานอยู่นะครับคือวงจรพื้นฐานของเขาเลยเนี่ยของการ์ดจอเลยต้องมีไฟ 1.8 โวลต์กับ 5 โวลต์นะครับคือเป็นไฟอันดับหนึ่งเลยขาดหายไม่ได้นะ ถ้าขาดหายไปเนี่ยการ์ดจอตัวนี้จะเปิดไม่ติดเลยนะครับผมโอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับใครที่เคยเจอหรือว่าใครที่เพิ่งแกะมาเจออาการเสียลักษณะประมาณนี้เช่นขดลวดไหมหรือว่าคอยไหมนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้มิเตอร์วัดแล้วอันนี้คือเราสรุปเลยนะครับ ถ้าใช้มิเตอร์วัดแล้วมันไม่ลงโครงลองหาเปลี่ยนดูนะครับอาจจะเจองานง่ายๆแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้มิเตอร์วัดแล้วลงกาวนะครับก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะเปลี่ยนไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าปลายทางมันช็อตถ้าปลายทางช็อตเราก็ต้องหาต่อไปนะครับว่ามันช็อตที่อะไรนะครับต้องทำปลายทางให้หายช็อตนะครับจุดนี้ก็จะหายไปเอง โอเคนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับก็เอาไว้เจอกับคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสวัสดีครับ